สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการแยกส่วนในสิ่งที่ฝึกนะครับ เวลาที่เราไปเจอ การเล่นอะไรที่มันยาวๆเนี่ย เรามักจะมองภาพรวมมากเกินไปนะครับ บางทีเราเจาะในสิ่งที่เล็กที่สุดของการฝึกนะฮะ สิ่งที่เล็กสุดของการฝึกก็คือหนึ่งโน้ต สมมติเราจะเล่นลูก sequence แบบนี้นะฮะตื้อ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 เนี่ย เราจะแบ่งเป็นนะครับในส่วนแรกก็คือหนึ่งโน้ตก่อน จุดเนี้ยเราจะฝึกช้ามากนะครับ แล้วเราจะออกแรงให้เป็นทีละตัวเลย ทีละตัว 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 ทีละตัวนะครับ เนี่ย ฟังเสียงโน้ตตัวเองนะครับ ออกมาเต็มหรือยังนะครับ เนี่ย ฟังเสียงโน้ตแล้วก็สังเกตลักษณะความรู้สึกของมือเราว่า ระหว่างที่โน้ตกำลังดังอยู่เนี่ย มือเราเนี่ยผ่อนคลายไหมนะครับ อ่ะ พูดง่ายๆว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนั่นก็คือการกำจัดในส่วนของ อ่าความตึงเกร็งความเกร็งของกล้ามเนื้อในส่วนของที่ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเวลาที่โน้ตค้างอยู่เนี่ย นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเกร็งนิ้วอื่นหรืออะไรเลย หรือมือที่ดีดไปแล้วเราไม่จำเป็นต้องเกร็งนะฮะ ดังนั้นเราผ่อนคลายมันให้หมดได้นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยระหว่างที่กดโน้ตดังอยู่เนี่ยเราสามารถคลายตัวเองได้ จนกว่าทุกอย่างมันจะกลายเป็นนิสัยนะครับ ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นมาเองนะฮะ ต่อไปก็คือพอเราเริ่ม ในส่วนของการ <coughs> ควบคุมนะครับ ความผ่อนคลายได้แล้วเนี่ย เราจะมาจัดเป็นชุดนะฮะ ก็คือผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามชุดก็คือชุดนี้ อ่า มันจะมองเหมือนเป็นคำพูดทีละคำนะครับ หนึ่งคำนะ อ่า คำที่สองนะครับ วิธีการฝึกก็คือคุณจะเหมือนออกแรงทีเดียว แล้วก็คลายตัวออกพอดี นั้นเราจะจัดระเบียบของการทำงานของมือเหมือนเราใช้แรงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็คลายออกได้จะสี่โน้ตพอดีนะครับ ใช้แรง พูดง่ายๆว่าโน้ตสุดท้ายที่เราเล่นน่ะ แล้วก็โน้ตที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในจุดที่เราพอใจหรือเปล่านะครับ ฟังเสียงดีๆ แล้วความรู้สึกสุดท้ายที่เรารู้สึกเนี่ยนะครับ เราพอใจกับมันหรือเปล่านะครับ เราผ่อนคลายแค่ไหน นะ เพราะว่าถ้าเราแยกเป็นส่วนอย่างนี้ได้ไม่ไม่ดีแล้วก็ไม่ชัดพอเวลาที่เราเล่นต่อเนื่องกันนะมันจะมีบางจุดที่เราอาจจะพลาดก็ได้นะครับ การแยกส่วนจะทำให้เราเหมือนเข้าใจองค์ประกอบของการดีดนะครับ การใช้กล้ามเนื้อการควบคุมความตึงของกล้ามเนื้อนะครับ ความตึงตึงในที่นี้มันไม่ได้ถึงกับเกร็งนะฮะ คือมือเราเนี่ยเวลาเรากำมือตึงๆเนี่ยนะครับ มันจะไม่เกร็งนะฮะ ตึงๆ เราจะรู้ว่าตึงมือเนี่ยประมาณไหนนะครับ ตึงมือเนี่ยประมาณไหน กับเกร็งเนี่ยต้องกำประมาณไหนนะครับ เนี่ยกำตึงๆมือนะฮะ อ่า ลองดูก็ได้ว่า เฮ้ย เรากำมือค่อนข้างสบาย แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแบบกระชับนะฮะ กระชับพอดี นั่นคือแรงที่พอดีในการกระทำใดๆก็ตามนะครับ <coughs> เสร็จแล้วมันก็คือการจัดระเบียบร่างกายนะครับ นะ เราจะรู้สึกได้ว่าคำไหนนะครับ ในสาม สามคำเนี้ยที่เรารู้สึกว่ามันติดนะครับ เราก็ซ้อมแยกก่อน ถ้าเรารู้สเกลก็ เอาวิธีการเล่นคำพวกนี้มาใช้บนสเกลก็ได้ ถ้าเสียงมันไม่ชัดนะครับ เราก็ลดความเร็วลง ถ้ามือเราเกร็งเราก็ลดความเร็วลงนะครับ จนกว่าเราจะเจอจุดสมดุลที่ทุกอย่างเนี่ยทำได้ดี นะครับ ทั้งเสียงที่ออกมา แล้วก็ความผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ เนี่ย แล้วก็ความถูกต้องนะ แบบไม่ต้องรีบเลยนะฮะ เพราะว่า <coughs> จุดหลักของการเล่นให้ได้ speed picking ให้ได้เร็วเนี่ย เราต้องการความผ่อนคลายทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากมีใครอยากเล่นเร็วๆแล้วมันเกร็งหรอก ถูกไหม แล้วก็เสียงที่ดีเนี่ย เราต้องการคุณภาพเสียงที่ดีในระดับที่มีที่เราพอใจนะครับ ทีนี้ความพอใจมันอยู่ที่มาตรฐานเรานะ เราดีดโน้ตหนึ่งตัวเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเราจะตัดสินโน้ตตัวนั้นว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ได้ยังไงนะครับ บางทีมันต้องมีคนที่ฟังให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามาตรฐานเราสูงจริงๆอ่ะ เราก็สามารถฟังแล้วก็ตัดสินได้ว่าไอ้โน้ตที่เราดีดเนี่ยนะครับ มันดีหรือยังนะครับนะ ดีของเราอาจจะไม่ดีของคนอื่นก็ได้นะครับ อันนี้มันไม่มีอะไรมาตัดสินถูกผิดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าปริมาณการดีดของเราคุณภาพของเราเนี่ยมีคนชอบหลายคน มันก็เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณภาพของโน้ตที่เราดีดเนี่ยมันโอเค เข้าใจไหมครับ มันจะต้องได้การตัดสินจากผู้อื่นนั่นแหละในเรื่องของคุณภาพโน้ตอะไรพวกนี้ หรือไม่ผมว่าถ้ามาตรฐานเราสูงจริงเราไม่หลอกตัวเองเนี่ยเราฟังดูเราอัดฟังดูเราจะรู้ว่าไอ้ที่เราเล่นเนี่ย เราให้กี่คะแนนนะฮะ ขาขึ้นอะไรก็เหมือนกันหมดนะครับ เราก็ฝึกเป็นคำเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าถ้าถ้ากล้ามเนื้อเรามันจำวิธีการเล่นคำคำนั้นได้เวลาที่มันมาต่อกันเนี่ยมันก็มี มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโอเคกว่านะครับเสร็จแล้วก็คือฝึกอันนี้เป็นคำเดียวเลย เนี่ยหนึ่งคำ มันคือการจัดระเบียบของกล้ามเนื้อเป็นชุดเลย กล้ามเนื้อมันจะรู้จังหวะที่ตึงตึงมือแล้วก็คลายมือนะครับให้จบลูกพอดี ฝึกเหมือนกับเมโทรนอมนะครับ ประมาณนี้ครับลองไปฝึกดูนะครับนั้นในทุกๆลูก sweep picking อะไรพวกเนี้ย มันสามารถที่จะแยกคำได้หมดนะ เราไม่จำเป็นต้องฝึกทีเดียวยาวๆทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเราฝึกเป็นคำก่อนมันจะค่อยๆพัฒนาไปฝึกเป็นโน้ตก่อนก็ได้ ฝึกเป็นคำ ประมาณนี้ครับผมลองฝึกดูนะครับโอเคใครที่สนใจเรียนกับผมนะครับสามารถแอด คิว อาร์ Code ไลน์ตัวนี้นะครับมาสนใจติดต่อลงทะเบียนคอร์สเรียนออนไลน์ได้เพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเรียนได้ตลอดชีพครับสวัสดีครับ